ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกันใจความสำคัญของคำว่าความรัก เป็นเรื่องยากเกินเข้าใจรักคืออะไร ไม่มีใครตอบได้เลย ทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกัน กับสิ่งที่ฉันเรียกมันว่าความรัก แต่จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไร แต่วันนี้ ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอได้ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ คำว่ารักไม่ได้ยากเกินไปช่วยกัน รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
ไม่เคยจะเข้าใจว่าไอ้คำที่ว่ารักมันคืออะไร ตัวฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่เธอได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ไง
มันทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอเมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย
ส่งเสียงเลยเร็ว
แค่มีรอยยิ้มให้ใจของฉันทุกวันก็มีความหมายเหมือนดาวท่ามกลางดอกไม้และเธอข้างกาย สายลมที่ปลิวสวัยพัดพาให้ใจได้ลอยไปหาที่เธอทุกช่วงเวลา Oh baby you got me
ในค่ำคืนที่ unbelievable You and me are okay. ในทุกวัน like impossible You have fun every day.
Day and night ไม่ว่าจะวันอะไรอยากจะให้ทุกวันมันช้าไปอยู่เคียงไม่ไหวที่มันคอยละลายเรื่องร้ายในใจของฉันไปตอนนี้เธอไม่เข้าใจ โอเคจะพูดให้ฟังไหม ฟังดีๆนะต่อจากนี้ไป โอเค let's one two three go. I wanna wish you ให้รอยยิ้มเธอนั้นไม่หายแค่มีรอยยิ้มให้ใจของฉันทุกวันก็มีความหมายเหมือนดาวท่ามกลางดอกไม้และเธอข้างกาย สายลมที่ปลิวสวัยพัดพาให้ใจได้ลอยไปหาที่เธอทุกช่วงเวลา Oh baby you got me yeah, just got me baby you got me You stuck in lonely. Oh, you wrap around me all day. You stop me, baby, you got me. You stuck in lonely. Oh, you wrap around me all day.
ยังไง Let's go. ได้ก็แค่พระรองทำได้แค่มองคนเขารักกันแอบมองมาตั้งนานสุดท้ายก็เขาที่ได้ไป ต้องเล่นแต่คนพระรองเป็นแค่ที่สองมันน่าน้อยใจ ที่มีใครรักพระรองบ้างไหมเป็นคู่สองก็ได้ไม่ว่ากัน เป็นคู่สองก็ได้ไม่ว่ากัน รักเธอก็ไม่น้อยกว่าเขา แต่ว่าเขานั้นก็ไม่เลือกเราเกิดมาก็เป็นคนสาวรักแค่ไหนแต่เขาก็ไม่เอาโอ้ยเซ็งใครจะรู้ว่าฉันก็รักจริง ก็แค่ทำตัวดีไม่ค่อยเก่ง คนผ่านมันก็ได้แค่เซ็ง ได้ก็แค่พระรองทำได้แค่มองคนเขารักกันแอบมองมาตั้งนานสุดท้ายก็เขาที่ได้ไป ต้องเล่นแต่คนพระรองเป็นแค่ที่สองมันน่าน้อยใจ ที่มีใครรักพระรองบ้างไหมเป็นคู่สองก็ได้ไม่ว่ากัน ฉันไม่ใช่พระเอก เป็นได้แค่พระรองอาจจะไม่มีเวทมนต์พิเศษเหมือนในละครที่มนต์เสน่ห์เหมือนพระเอกฉันก็เป็นที่สองคนที่เธอไม่มองเห็นแล้วก็แทบร้องจะแค่กับเขาก็รักเราก็จบกันแล้วฉันไม่ใจรักเราทำไปสามไม่จบที่พูดมาทั้งหมดก็รักเธอทั้งหมดนะคะ สองก็ได้ไม่ว่ากัน
และ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโซโล่ของพวกเรานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
ไล่ทีละคนชัดๆดีกว่าเพลงแรกคือเพลง
ช็อต feel แรงไปไหมนะครับของเป็นต่อ จี อาร์ พี นะครับหรือเป็นต่อจิรพัฒน์สามารถฟังได้ใน YouTube Insight Entertainment แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
ครับ เพลงต่อมาเพลงต้าอู่นะครับ เป็นไรไหมนะครับของต้าอู่เองนะครับมี สี่พันห้าร้อย ล้านเวอร์ชัน
ว้าว
เขียนเป็นไรไหมใน YouTube นะ ดูได้เลยทางช่องวันสามสิบเอ็ดและวันมิวสิกแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งแบบเป็นต่อเลยครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็เพลงต่อมาเป็นเพลงที่สามของผมเองก็เอ้ยเป็นเพลงแรกของผมนะครับก็คือ ไม่ใช่
แกปล่อยเร็วจัง
เป็นเพลงที่สาม
เพลงที่สามของที่เล่นไปเมื่อกี้
แต่ว่าเป็นเพลงแรก ใช่ก็คือเพลงง่ายๆนะครับผมก็ติดตามได้ในทาง YouTube ช่องวันสเปดนะครับผมแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเพลงเจลต่อไป
อ่า
ครับ ก็ไอ้
ช็อต
เรานั้นอ่ะก็ที
จูจะหมดยังเลย
ไอ้ก็
ครับผมฝากเพลงเจอด้วยครับผมชื่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า
เดี๋ยวกล้องซูมหน้า Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าว เราเป็นกันนี้แหละ
ขอด้วยขอด้วย
ฝั่งเล็กอ่ะ
น้อง
โอ้
ยืนอยู่ตรงนี้
ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
อ่าฝากเพลงเจอด้วยนะครับผมสำหรับเพลงชื่อว่าเพลง
หมดแล้วน่ากลัว
ต่อไปเพลงว่าอ่ะกล้องซูมหน้าเจลเลอร์หน่อยฮะ
เพลงกูก่อน
ไม่พี่น่ารักจังเลยครับ
เจลเลอร์ไงเจลเลอร์
อ่ะ
อ่าครับผมฝากเพลงด้วยนะครับผม
กล้องนี้คนนี้คนนี้คนนี้ครับขอโทษครับอ่า
อ๋อคนนี้คนนี้ ผิดผิดคนครับ ครับผมชื่อเพลงว่า GOT IT นะครับผมภาษาไทยเขียนว่า GOT IT นะครับผมฝากด้วยฮะฟังได้แค่ที่ใน YouTube ชื่ออะไรนะเจลเชียวครับผมฝากด้วยนะครับผมแล้วก็
เจลเลอร์ Official
อันนี้เราฝากผลงานเลยหรือเปล่ายัง
ได้ยังยังเดี๋ยวเรา
ยา
ยัง
ฝากเวลาเราเหลือเยอะเพลงเราน้อย
อ๋อ
โอเค ครับผม
รอเล่นรอเล่นเยอะเมื่อกี้โอ้โหสิบกว่าเพลงแล้ว
เออ
เออ
อ่ะม่อน
เพลงน้อยพูดนาน
มาน้องเล็ก
ครับ
ครับ
โอเคเพลงที่ห้านะครับเป็นเพลงแรกของผมเองนะฮะ
ครับ
ก็ปล่อยไปแล้วนะครับทาง One Music นะครับผมชื่อว่าเพลงพระรองตลอดไปนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับหรือว่าถ้า search ชื่อภาษาไทยไม่เจอนะครับ search ชื่อภาษาอังกฤษได้นะครับผม Best Supporting Actor นะครับ
ว้าว ว้าวก็ใครชอบเพลงไหนในเมื่อกี้จริงๆก็ไปช่วยกันปั่นวิวทั้งห้าเพลงด้วยนะฮะ
ก็เป็น ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
อะไรนะ
ชอบทั้งหมดเ
ชอบทั้งหมดเลย
ปั่นห้าวิวไปเลย
ลย
เออ
ได้เลย
ครับ
อันนี้ไม่ห้ามอันนี้ไม่ว่าการสิทธิ์ส่วนตัว
โอเค
ไม่รู้นะ
ขอโทษแทนน้องผมด้วยเด็กกำลังโต
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับแฟนคลับหน่อยดีกว่า
อ่า
อ่า จริงๆหน้าหน้าเพนนี่ไวท์เฮาส์ชื่ออะไรวะ
ฮะ
เพนนี่
เพนนีไวท์
เพนนี่ไวท์เฮาส์จากไหนวะ
เขาชื่อว่าอิด
อิดเพนนีไวส์
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
โอเค สุดยอด
พี่ฝากกล้องยังไม่ได้เปิดครับ
มีไฟเปิดไฟนะครับผม อ่า
ว้าว
ทุกคนขอหน้าผีนะครับพวกเราทำหน้าผีกันหมดเลย
ฝากแต่งรูปไปด้วยนะครับ ก็ได้
โอเคครับ
ทุกคนพูดคำว่า flex นะครับหนึ่งสองสาม
กล้องหลังครับ
ทุกคนพูดคำว่า flex แล้วลาก C ยาวๆหนึ่งสาม flex โปรดระวังน้ำลายกระเด็นเข้าหัวคนข้างหน้าด้วยนะจ๊ะ
ขอวิดีโอนะครับ
วิดีโออีกทีหนึ่งครับ
พูดคำว่า flex นะครับหนึ่งสองสาม
ขอขอ last one ทีได้ปะ
ได้ขอ last one ทุกคนพูดคำว่า last one นะเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับหนึ่ง
อ้าว
รอก่อนรอก่อน Can we be up last one อาศัยโอกาสนี้แหละนั่งพัก เย้
ที่นั่งนานนี่ขอนั่งพักก่อน
ไม่อยากลุกเลย
ทุกคน และอะไรโดนใจให้
กล้องก็ไม่สวิตช์ด้วย
บางทีนะเราก็แบบลังเลอะเนาะเราจะแต่งเป็นผีหรือเราจะกะให้เรายังดูดีอยู่
ครับ อ่า
อ่ะ
ไม่ไม่ต้องเลือกอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูดีอยู่แล้ว
ก็จริง ดูดีอยู่แล้ว มันจะไม่ดูดีได้ไงอ่ะ
จริงแกก็แต่งอย่างนี้ก็ดูดีใช่ไหม เออ
สุดยอดไอ้น้อง ทุกคนคงคิดถึงเพลงนี้แล้ว
อุ้ยเราก็คิดถึงเหมือนกัน
ใช่ซึ่งมันเป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะฮะตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ
จริง
ห้าสามทุ่ม สามทุ่มยังไม่มาเลยมั้งเรา
พี่เจฟพี่เจฟกลับมาร้องเพลงก่อนพี่
<laughs> ยังไม่ถึงคิวเรา
ยังไม่ถึงคิวเรา
สองทุ่มอยู่เลย
สองโอ
ขอกลับไปแต่งหน้าก่อนแล้วกัน
เลย
เอาจริงๆเราคุยได้นะสามชั่วโมงอ่ะเป็นลมไม่รู้นะ
อ๋อ แต่ว่าครึ่งเพลงเพลงสุดท้ายถึงครึ่งเพลงดับเลย
ใช่
หมดเวลา
แต่ว่าเพลงสุดท้ายช่วยกันร้องได้ไหมเพลงนี้ได้ไหม เพลงนี้เป็นเพลงที่ดังที่สุดของพวกเราแล้ว
มีเพลงเดียวด้วย
ที่ดัง
ใครที่แบบผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่รู้จักพวกเราแต่ว่าอาจจะรู้จักเพลงนี้
ใช่
ใช่
ค่อนข้างมั่นใจอยู่ เออ
<laughs> นิดนึง
กับเพลงที่มีชื่อว่า ถ้าพร้อมแล้วไปลองด้วยกันเลย